Gold spot ทิ้งตัวแรงลงทดสอบ $3,200 ก่อนจะฟื้นตัวกลับรอดูตัวเลข Non-Farm Payroll ในคืนนี้ ส่วนทองไทยยังลงต่อเนื่องวานนี้แตะ 51,100 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับ วันนี้ศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ยังคงพักตัวต่อเนื่องนะครับ gold spot ร่วงลงแรงอีก 50 ดอลลาร์นะครับทองไทยก็ลงมาทดสอบแถวประมาณสัก 51,000 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการแข่งของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัดเรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไทยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา 250 บาทแล้วครับ ก่อนอีกชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับขึ้นลงอย่างละ 50 บาท อย่างละครั้งนะครับทำให้ราคาขายของทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.30 น.อยู่ที่ 51,350 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 51,250 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 52,150 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 50,331 บาท 20 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 33.37 บาทต่อดอลลาร์ โดยราคาทองคำไทยก็ปรับลงแรงเลยนะครับ เมื่อวานนี้ลงไปทดสอบแถวประมาณสัก 51,100 บาทก่อนจะฟื้นตัวกลับมาได้ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ โดยหัวเซ็งเฮงมองว่าราคาทองคำในประเทศยังเผชิญแรงเทขายนะครับจนหลุดแนวสำคัญที่ระดับ 51,800 บาทลงมานะครับ แนวโน้มจึงอาจกลับเข้าสู่ขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จึงแนะนำใช้กลยุทธ์เชิงรับรอเข้าซื้อสะสมบริเวณ 48,000 ถึง 49,000 บาท ผู้ที่ต้องการเก็งกำไรระยะสั้นอาจต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 51,800 ถึง 52,300 บาท ส่วนการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวลงอีกร่วม 50 ดอลลาร์นะครับ เป็นการปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 นะครับ ราคาลงไปทดสอบจุดต่ำสุดที่ 3,202 ดอลลาร์ ก่อนจะฟื้นตัวปิดตลาดที่ 3,238 ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้านี้ราคาจะ rebound ขึ้นมาแถว 3,250 ดอลลาร์นะครับ ต้องมาดูว่าจะราคาจะพักตัวอยู่ในกรอบแถวนี้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll ในคืนนี้นะครับ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ภาพรวมราคาทองคำ gold spot เองได้รับแรงกดดันจากความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับคู่ค้านะครับ โดยประยุทธ์ทำระบุว่าสหรัฐอาจจะบรรลุข้อตกลงการค้ากับอินเดียญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่สหรัฐจะบรรลุข้อตกลงกับจีนด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้สื่อรัฐบาลจีนระบุว่าสหรัฐได้ติดต่อมายังจีนนะครับ เพื่อขอเจรจาเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่ประยุทธ์ทำเรียกเก็บจากจีนในอัตรา 145% นะครับ ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ แม้ว่าข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐจะออกมาอ่อนแอนะครับ โดยเมื่อคืนนี้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ก็เพิ่มขึ้นอีก 18,000 รายเป็น 241,000 รายนะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็สูงสุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้ววันก่อนหน้าในวันพุธก็มีการเปิดเผย GDP ไตรมาส 1 ของสหรัฐนะครับหดตัวลง 0.3% นะครับหลังจากที่ขยายตัว 2.4% ในไตรมาสที่ 4 นะครับทำให้เกิดความกังวลว่าภาวะเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับส่วนประเด็นข่าวที่ต้องติดตามในคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตัวเลขนันฟาร์มเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้นเพียง 129,000 ตำแหน่งนะครับหลังจากที่เพิ่มขึ้น 228,000 ตำแหน่งในเดือนมีนาคมนะครับและคาดว่าอัตราการว่างงานเดือนเมษายนจะทรงตัวที่ระดับ 4.2% ตอนนี้ตัวเลขการจ้างงานก็ยังคงสำคัญนะครับแม้ว่ากระแสมันจะคว้าให้ความสำคัญน้อยกว่าความคืบหน้าเรื่องของการเจรจาการค้าแต่ว่าในช่วงของการประกาศตัวเลขดังกล่าวก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยเคลื่อนไหวผันผวนได้นะครับนักลงทุนก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ระมัดระวังในการลงทุนช่วงดังกล่าวด้วยนะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับทางชายนิ่งโกมองว่าราคา gold spot ทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับหลังหลุดแนวฐานทางเทคนิคบริเวณ 3,270 ดอลลาร์ลงมาทำให้เกิดการทิ้งตัวลงอย่างต่อเนื่องแต่ระดับ 3,204 ดอลลาร์หรือว่าลงมาราว 65 ดอลลาร์ในช่วงเวลาดังกล่าวก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเทรนการพักฐานจะยังไม่จบนะครับหรือว่าการกลับเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่เกิดการทำลายโครงสร้างเดิมก่อนที่ราคาจะหลุดลงมานะครับคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับคาดว่าจะลดลงจากระดับ 328,000 รายเหลือเพียง 138,000 รายซึ่งการคาดการณ์ดังกล่าวก็จะให้ผลเชิงบวกเล็กๆกับตลาดทองคำนะครับทำให้ราคาอาจจะ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับแต่หากตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดก็จะยิ่งฉุดให้ราคาพักฐานต่อได้ง่ายตามเทรนระยะสั้นจึงควรระมัดระวังนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่าให้แบ่งเป็นกลยุทธ์สำหรับลงทุนที่ลงทุนเทรนสั้นตามการพักฐานนะครับให้เล่น rebound open short ที่ 3,263 3,280 แล้วก็ 3,211 ดอลลาร์คลิกการ SL ที่ 3,220 ดอลลาร์นะครับคนที่อยากเข้าซื้อเนี่ยรอพิจารณาฐานย่อยที่ 3,185 ดอลลาร์หากหลุดจริงสามารถรอเข้าซื้อเฉพาะจุดสำคัญแถว 3,168 ถึง 3,155 แล้วก็ 3,080 ถึง 3,070 ดอลลาร์นะครับมีจุด SL ที่ 3,045 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,263 3,280 แล้วก็ 3,311 ดอลลาร์ขณะที่ TDC Gold มองว่าราคาทองคำปรับตัวลงแรงนะครับสวนทางกับตลาดหุ้นสหรัฐที่ฟื้นตัวกลับขึ้นสู่ระดับก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะมีการประกาศขึ้นภาษีครั้งใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยราคาทองคำปรับตัวลงเฉลี่ยวันละประมาณ70ดอลลาร์แล้วก็การปรับตัวลงหลุดในระดับสำคัญแถว 3,280 ดอลลาร์จะทำให้downside ของราคาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งมองแนวรับถัดไปบริเวณก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นมาในช่วงประธานาธิบดีทรัมป์เข้าตำแหน่งก็คือบริเวณ 3,100 ดอลลาร์นะครับด้านอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำเดือนเมษายนปิดเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับนักลงทุนที่ติดดอยอยู่ก็พอจะสบายใจได้ขาพักตัวสั้นอาจอยู่ได้ไม่นานนะครับส่วนฝั่งที่รอซื้อบริเวณ 51,000 ก็อาจจะต้องมีติดไม้ติดมือไว้บ้างนะครับแต่อาจจะยังไม่ต้องรีบจัดหนักนะครับเพราะว่าราคายังไม่รีบขึ้นเหมือนในช่วงที่วิ่งจาก 3,000 ดอลลาร์ไป 3,500 ดอลลาร์ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับโดยกราฟรายวันรายสัปดาห์ยังมีแรงขายอยู่นะครับคืนนี้หากข่าว Non-Farm ออกมาแย่อาจทำให้ราคาทองคำดีดกลับไป 3,300 ดอลลาร์ได้นะครับแล้วอาจจะจบรอบพักตัวแต่หากไม่มีแรงหนุนราคาทองคำอาจต้องใช้เวลาถึง2สัปดาห์กว่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้หากราคาทองคำจะขึ้นต่อคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางถึงปลายเดือนนะครับจากการอ่านกราฟประเมินได้ว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสปิดลบอยู่นะครับสัปดาห์หน้าอาจจะชะลอขาลงสัปดาห์ถัดไปอาจเจอแท่งกลับตัวหรือว่าแรงซื้อกลับมาเข้ามานะครับกลยุทธ์การลงทุนทางอินเตอร์โกแนะนำว่าสายสะสมถือยาวเหมาะกับการทยอยเก็บบริเวณ 51,000 ถึง 51,200 บาทนะครับกำลังดีสำหรับขาเก็บระยะยาวนะครับส่วนสายเทรดสั้นก็ยึดตามกราฟเทคนิคเป็นหลักนะครับไม่ถือยาวซื้อขายตามแนวรับสำคัญนะครับโดยให้รับที่ 3,200 ดอลลาร์หรือว่า 50,800 บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,270 ดอลลาร์หรือว่า 51,800 บาทนะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 3,200 แล้วก็ 3,187 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 3,249 และ 3,262 ดอลลาร์นะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบฝากในช่วงแรกของวันนี้นะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมจากนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองในประเทศนะครับมาดูมุมมองเชิงลึกเลยนะครับว่าราคาทองคำในช่วงนี้จะพักตัวไปอีกได้ไกลแค่ไหนนะครับหรือว่าจะดีกลับขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ